สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องมอสโซล่าพาเที่ยวนะครับกับวันนี้ก็ เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันนะทุกคนนะครับก็พอดี เพิ่งได้ฝาอันนี้มาใหม่นะครับพอดีทำหักนะทุกคน นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำเมนูอะไรนะครับ ก็ เออ จะลกๆหน่อยนะทุกคน เออ ก็หลักๆก็ซุกี้แหละทุกคน เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะ โอเคเอา เนื้อหมูผมซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าขีดกว่า แกะแล้วใส่เป็นอันนี้ไว้ดีกว่าทุกคน อันนี้คือหมูสไลด์ธรรมดานะครับคุณไม่ใช่หมูหมักนะ อืมไม่ใช่หมูหมัก โอเคเดี๋ยวอันนี้ ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียม อันนี้ก่อนขอเตรียมเครื่องก่อน การอยู่หอมีตู้เย็นมันก็สะดวกแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวจัดแจงสถานที่กัน โอเค หม้อเราหม้อสนามนะครับอยู่คู่กับผมมาตั้ง โอ้หลายปีแล้วตั้งแต่ปีหกสามอะทุกคน ตั้งแต่ผมยัง ยังติดทหารอยู่ นะครับ โอเค เราไปแคมปิ้งเราก็สะดวกดีนะทุกคนเวลาเนี้ย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจาก ชุบฮอทดอกก่อนนะครับ ใส่สีแห้งนะ ถ้าไม่อิ่มก็ทำเพิ่มนะครับแค่นั้น ไม่อยากทำ เป็นหม้อไฟอะทุกคน นะครับ นี่ก็ โอเค คือ ทำซุกี้อะไรนะครับแต่ว่า ไม่อยากยกเตาไปยกเตามาทุกคนมันร้อนนะครับดูเตาเราแค่นี้นะ ก็ทำ เป็นรอบๆก็ได้ทุกคนรอบแรกไม่อิ่มรอบสองเราก็ทำต่อเองได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ สำคัญเลยทุกคนคือหมูนะครับ หมูหมูหมักหมูหมักผม ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะทุกคนนะครับมัน ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างอะแล้วแบบ ผมกินทีไรท้องเสียทุกทีเลย แล้วบางทีเราต้มอย่างเงี้ยเราต้มอย่างเงี้ยหมูหมักฟองฟอดเลยนะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร เราก็ใช้เอ่อ คลิปหนีบกระดาษ หนีบไว้นะครับ ค่อยเอาเข้าตู้เย็นเนาะ โอเคเต้าหู้ ขาดไม่ได้นะทุกคน แต่มันจะลื่นๆหน่อย โอเคเดี๋ยวล้างมือ โอเค เรียวๆอย่างนี้เลยทุกคน นะครับอันนี้ก็โอเค อันนี้ทิชชู่เปียกทุกคนเอาไว้ ทีนี้เราก็มาจัดการกับผักนะครับ นี้เป็นเห็ด นะ เห็ดเห็ด อืม นี่ซื้อ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เห็ดเป็นอะไรที่สุกยากนะทุกคน สุกยากกว่าเนื้ออีก โอเค แบ่งๆทำเป็นรอบๆไปนะครับ แต่ละรอบเราก็หารเฉลี่ย เอานะทุกคน อันนี้แครอทก็สุกยากนะครับ ใส่ไปให้หมดนะ ใส่ไปให้หมด ข้าวโพดก็ ผมฉีกอย่างนี้ดีกว่าทุกคน อุ้ย <laughs> แม่นซะด้วย หม้อเล็ก แต่ใส่ของโคตรเยอะเลยทุกคน อืม อืมเสียดาย เอาใส่ จะลงมองไม่เห็นหรอก โอเค อ่ะอ่าฮะ เกินหน่อยนึง ที่เหลือก็ผัก ผักแล้วก็ผักนะครับ ใส่ลงไปนะทุกคน ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ ถ้าอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอย่างผมนะทำแบบนี้สะดวกดีนะทุกคน ใช้วัตถุดิบแบบนี้อ่ะ ข้าวโพดยอดข้าวโพดซะหน่อย นะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้ แค่นี้ก็ล้นหม้อแล้วทุกคน แล้วก็ ใส่ตู้เย็นนะครับ โอ้ลืม นะครับ อันนี้เป็น หัวน้ำซุป อืม อืมช่างมัน โอเค อืมใส่ให้หมดเลยดีกว่า อืมโอเค เอ้ย อืม เห็นโดรนแล้วอยากบินทุกคนแต่ช่วงนี้บินไม่ได้นะครับ เพื่อความมั่นคงว่างั้น เปิดแอร์ก่อนฮ้อน อันนี้ก็คือถังแก๊ส ก็ ตั้งให้ห่างนะครับผม เราก็เปิดแก๊สแล้วก็ บึ้มเลย แล้วก็ ใส่น้ำนะครับ น้ำใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะทุกคน ก็พอประมาณหนึ่งแล้วก็ ปิดฝาครับผม แล้วเราก็มาเตรียม นี่ <laughs> ตุนไว้ทุกคน นะครับ เราก็แกะมาไว้สักสองห่อก็ได้ทุกคน ผมตุนไว้นะ ปลายเดือนไม่อดนะ โอเค ก็ รอนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวขอ สต็อปไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ครับก็ตอนนี้ก็ต้ม วัตถุดิบสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มีล้นนิดหน่อยเพราะผมใส่น้ำเยอะเกินนะ นะครับก็ คีบออกนะครับ ก็ดับไฟเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนี่ยน้ำล้นใส่หม้อ ก็คีบใส่ ภาชนะไว้นะครับอันไหนที่มัน เราคิดว่ามันยังไม่สุกพอ เราก็ เอาแช่ไว้ก่อนนะครับต้มไว้เนาะเดี๋ยว จะเอาเนื้อลงแล้วทุกคน นะครับเดี๋ยวขอ ขอเอาออกก่อน ตะเกียบตะเกียบไม่ค่อยถนัดทุกคน นี่ โอเค อันไหนที่มันสุกแล้วก็เราก็เอาออกนะครับ แก๊ส <laughs> ขอโทษทุกคนเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงนะแก๊สข้างในมันเดือดนะครับ อืม อืม ฟังช่องมังงะโซเซตี้ไปด้วยนะทุกคน อืม โอเคนะครับน้ำซุป ถึงข่าวพระเอกของเรา นี่ กินไม่หมดก็กินพรุ่งนี้ ใส่ลงไป ท่อ นะ โอเคเราก็ ขึ้นตั้งไฟอีกครั้งนะครับ โอเคไฟแช็ก ที่จริงมันไอเตาตัวนี้มันมีไอ้นี่นะทุกคนมันมีแมกนีโตนะ เนี่ยมันมีที่ไอ้นี่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ผมก็เลยถอดออกนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้แทน เป็นไฟแช็กข้างนอกแยกแทน นะครับ นี่ อันนี้เราก็แบบเอาสุกพอดีพอดีนะมันเป็นเนื้อสไลด์ผมซื้อมานะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่า หมูหมักนิดหน่อยแต่ว่า ผมว่ามันโอเคสุดแล้วทุกคน อืมน้ำซุป โอเคนะครับเราก็ ไข่ไข่ใส่สักฟองหนึ่งก็พอทุกคน นะครับ ไข่นี่จะเป็นตัวซับเลยนะทุกคนนะซับ ความอร่อย นี่ทุกคน เอาแบบสุกพอดีพอดีนะทุกคน โอเคผมได้แล้วนะครับ อืม เราต้องเผื่อ คือเราไม่ต้องเอาสุกมากนะทุกคนเพราะว่าเราเผื่อเผื่อมัน overcook เนาะ ความร้อนคือเราปิดไฟปิดอะไรก็จริงเราออกจากนี้ก็จริงแต่ว่าความร้อนเขามันจะยังของเนื้อจะยังระอุอยู่นะทุกคนนะครับ อืมของหมูจะยังเนื้อหมูมันจะระอุอยู่นะ เพราะนั้นเราไม่ต้องเอาสุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากแต่แต่ก็สีสีไม่มีสีเลือดอะทุกคน นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ นะครับ โอเค อันนี้ เนี่ยแค่นี้ทุกคน อืม แล้วก็ เดี๋ยวติดไฟก่อน เนี่ยควันมัน ความร้อนจะยังระอุอยู่นะทุกคนนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องแบบว่า ต้องสุกมาก พูดยากจังวะ แล้วก็ โอเคไข่ลงไปเลยนะทุกคนนะครับน้ำซุปนี่ เรากินวันนี้ไม่หมดเราก็กินวันพรุ่งนี้ได้นะครับ อืม โอเค คือไข่เราจะเป็นตัวแบบ จับทุกอย่างนะทุกคน เดี๋ยวไข่ติดหม้อนะทุกคน นี่ แล้วก็ ถ้วยผมไม่มี <laughs> นะครับ ขอใส่ กระทะแล้วกันนะ พอดีผมจะใส่ มาม่ากับนี่ เราก็มาเตรียม ชุดโต๊ะอันนี้ของเรานะครับ โอเค มาเตรียมสำรับของเรา เนาะ ไข่สุกแล้ว เอาอยู่ใส่อะไร บ่แม่นแตกแล้วบ่ โอ้ย แตกแล้วทุกคนไข่แตก ไม่เป็นไรทุกคน ความอร่อยมันอยู่ในหม้อนี่แหละ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ทุกคน ถ้าใครจะทำซุกี้นะทุกคนนะครับซุกี้แบบนี้ผมแนะนำนะ อย่าซื้อเป็นหมูหมัก นะครับเป็นหมูสไลด์ดีกว่านะทุกคน นะครับเพราะว่าผมนี่ยอมรับเลยผมกินแล้วผมท้องเสียซื้อมาทีไร เอ้ย เดี๋ยวรอมาม่าสุกนะ เดี๋ยว ผมขอ ตัก ไข่แตกทุกคน ไข่แดงแตก ว่าจะทำ ออนเซ็นซะหน่อย น่าจะเป็นที่เมื่อกี้แหละ นะ อืมทุกคน ไม่ต้องจิ้มอะไรแล้วทุกคนแค่นี้ เอา อืม ถ้าไม่อิ่มก็ทำเพิ่มนะครับ มีตู้เย็นข้อดีมีตู้เย็น ตอนนี้เป็นตู้เย็นที่หอนะ อือฮึ เดี๋ยวมีแผนจะซื้อตู้เย็นเล็กๆไว้อยู่สัก สัก อันหนึ่ง นะครับ หรือไม่งั้นก็เวลาจะไปทำงานต่างที่ก็ต้องขอที่บ้านนะครับ เพราะที่บ้านมีตู้เย็นสอง สองตัวนะ ก็ต้องเอาที่บ้านไปอันหนึ่ง อืม นี่คนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือเหลือเหลือไว้หน่อยหนึ่งทุกคน อืมเหลือเหลือหัวน้ำซุปไว้หน่อยหนึ่ง แค่นี้ทุกคน สุดยอดแล้ว เอาฝาหม้ออยู่นี่ โอเค อ่าทุกคน ลุย แล้ว โอเค เดี๋ยวดูตอนกินแล้วกัน เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับเมนูซุกี้ ของผมในวันนี้นะทุกคน นะครับ ก็ ถ้าไม่อิ่มก็ทำทำเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าอ่ะอย่างผักผักเราก็เหลือหมูนี่เหลือเยอะ พวกลูกชิ้นพวกอะไรก็เหลือเยอะนะครับ น้ำจิ้มก็มีนะ แต่ว่า แค่ไอ้น้ำซุปหมดไอ้ตัวผงไอ้ หัวน้ำซุปหมดเฉยๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เรามีเอ่อ ผงปรุงรสอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้ทุกคน เนี่ยหมูย้ำนะครับว่าหมูเนี่ยคือมันสุกแล้วนะทุกคนสุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเราสังเกตที่สีนะทุกคนหมูสไลด์มันสุกง่ายนะ นี่ โอเคจิ้มเข้าไป จิ้มจิ้มจิ้ม แล้วก็ อื้อ ทุกคนหัวร้าน ไม่หัวร้านทุกคน อืม ก็ งบประมาณที่ใช้ก็ สองร้อยกว่าบาท นะครับสองร้อยกว่าบาทรวมหมูรวมอะไรด้วยนะ ก็กินได้ประมาณ มื้อถึงสองมื้อนะครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบคุณครับเดี๋ยวขอกินก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมคลิปนี้ก็สวัสดีบ๊ายบายครับ